วันที่เดินทางกลับมา ตอนเช้าก็ยังดูแข็งแรงและที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปสร้างความรู้สึกว่ามันเกิดความไม่ถูกต้องเรื่องนี้ในที่สุดเนี่ยมันก็จะกระทบกระเทือน ไปถึงความเชื่อมั่นต่อมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรม
คุณอภิสิทธิ์ที่คนจับตามองกันคือคุณทักษิณอาจจะขอใช้สิทธิ์ในการพักโทษออกมาอยู่นอกเรือนจำตลอดเวลาที่ผ่านมา สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์มองประเด็นนี้อย่างไรหรือสังคมเบื่อแล้วกับกรณีคุณทักษิณก็ปล่อยผ่านมันไปยังไงดีครับ
ถ้าถามผมก่อนว่าเอ๊ะสังคมเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็กล้าพูดได้นะครับว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มักจะมีการซุบซิบกันอยู่ตลอดเวลาหรือมีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีการแสดงออก รุนแรงแบบที่เราอาจจะเคยพบเห็นในอดีตที่ผ่านมา แต่มันแสดงให้เห็นว่ามันก็อยู่ในใจคน ถามว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณทักษิณไหมมันไม่ใช่ ที่มีการพูดเรื่องนี้กันเพราะว่าวันนี้ผมก็แปลกใจเข้าใจมีสวท่านหนึ่งบอกว่าเอ๊ะจะมาพูดกันทำไมเรื่องนี้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคล แต่ว่ามันเป็นเรื่องของหลักสำคัญของบ้านเมืองในเรื่องของความเสมอภาคทางกฎหมายซึ่งความจริงเนี่ยบรรดาในบรรดาความเหลื่อมล้ำต่างๆที่เรากำลังบ่นกันอยู่เนี่ยเรื่องที่ควรจะทำได้ง่ายที่สุดก็คืออย่าให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางกฎหมายทางเศรษฐกิจนี่ทำไม่ไม่ใช่ง่ายแต่กฎหมายเนี่ยถ้าบังคับใช้อย่างเสมอภาคเหมือนกับอารยประเทศเนี่ยมันเป็นการสร้างทั้งความมั่นใจความรู้สึกของความเป็นธรรมและมันก็คือพื้นฐานของหลักนิติรัฐนิติธรรมซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบอบประชาธิปไตย นะครับทีนี้ ผมก็ได้ยินมาอีกเอ๊ะใครไปพูดบอกว่าเอ๊ะก็เรื่องนี้คุณทักษิณก็ถูกกลั่นกล้งกลั่นแกล้ง คือมันจบไปแล้วนะครับเพราะต้องไปอ่านพระบรมราชโองการ และผมก็สันนิษฐานว่าในการกราบบังคมทูลเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย เจ้าตัวต้องยอมรับแล้วว่าได้กระทำความผิด เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จึงเกิดคำถามขึ้นว่าในเมื่อกระทำความผิดแล้วเนี่ยจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างไรนะครับแน่นอนมีกฎระเบียบข้อยกเว้นอยู่แล้ว แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็มีความรู้สึกแปลกใจ แปลกใจว่าวันที่เดินทางกลับมา ตอนเช้าก็ยังดูแข็งแรงทุกประการ แต่พอตอนดึกถึงขั้นที่ว่าโรงพยาบาลในราชทัณฑ์ไม่สามารถที่จะดูแลได้และผ่านมาอีกสี่เดือน นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่ในภาวะที่ราชทัณฑ์จะกลับไปดูแลได้นั้นปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามันมีความคลางแคลงใจ ทีนี้กระบวนการของการสร้างความโปร่งใสเนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญ นะครับถ้าทุกอย่างเข้าตามเงื่อนไขจริงเนี่ย ผมว่าก็มันมันน่าจะมีวิธีการ ที่จะยืนยันได้นะครับด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับจะไปบอกว่าทุกอย่างต้องปิดเป็นความลับหมดผมก็แปลกใจอยู่เพราะว่าผมก็จำได้ว่าตอนที่มีผู้ประท้วงหลายปีมาที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเรือนจำไปก็ยังเห็นราชทัณฑ์ออกมาแถลงว่าเขาเป็นโควิดบ้างเขามีอาการอย่างนั้นอย่างนี้บ้างทำไมตอนนั้นไม่มีการพูดถึงเรื่องสิทธิเรื่องข้อมูลของของผู้ป่วยนะครับแต่แน่นอน การเปิดเผยกับใคร แค่ไหนก็ต้องเคารพสิทธิ ของตัวบุคคลนะครับแต่มันไม่ใช่ว่าทุกอย่าง
ไม่พูดเลยเลย
ไม่มีทางไม่มีทางเลยบอกใครก็ไม่ได้และไม่มีทางตรวจสอบเลยอันนี้ก็ไม่น่าจะถูกต้องเหมือนกัน ทีนี้ถามว่าขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรก็อีกเช่นเดียวกัน นะครับว่ามันอยู่ที่ว่าเรื่องนี้ถูกมองว่ามีการเอื้อประโยชน์กันเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไร นะครับเพราะว่าก็ย้อนกลับไปที่เราคุยกันตั้งแต่ต้น ว่าไอ้ตอนที่ตั้งรัฐบาลอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ถ้าบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดแข็งในอดีตคือสร้างผลงานในการบริหารประเทศจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยตลอดมา ก็คือปัญหาเรื่องนี้ว่าเวลามีอำนาจแล้วเนี่ยมีการใช้อำนาจในการเอื้อตัวบุคคลหรือครอบครัวหรือไม่เราก็อยากจะให้มันก้าวพ้นจากสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งก็หมายความว่าต้องทำทุกอย่างตรงไปตรงมาหรืออย่างน้อยที่สุดต้องสามารถสร้างความมั่นใจให้เกิดความโปร่งใสให้ได้ว่าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนมีเหตุมีผลมีหลักมีฐานอยู่
รัฐบาลเราอาจจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของหน่วยงานอย่างกรมราชทัณฑ์ในการไปพิจารณา
มันคง ไปพูดอย่างนั้นก็คงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแม้กระทั่งเรื่องการรักษาตัวนอก การควบคุมเนี่ย
เรือนจำ ครับ
กฎหมายก็ชัดว่ามาถึงระดับรัฐมนตรีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมันมันถึงจุดหนึ่ง คือคือถ้ามันไม่ไม่ยาวนานขนาดนี้มันก็ไม่ใช่มันก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานแต่ถ้ากฎหมายบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันมาถึงรัฐมนตรี
ต้องรายงานรัฐมนตรี
นั่นแสดงให้เห็นแล้ว ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะผิดปกติถึงขั้นที่จะต้องมีการตัดสินใจทางการเมืองขึ้นมา
มันก็เขียนว่าให้รายงานเฉยๆฮะคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีต้องใช้ดุลพินิจ
อ่าใช่ครับใช่ครับแต่แต่ว่าเมื่อรายงาน
ว่าให้อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ แต่นั่นแหละคือความรับผิดชอบของฝ่ายการเมืองแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าคงไม่ได้ให้รายงานเฉยๆนะครับคือรายงานเนี่ยถ้ารัฐมนตรีรับทราบก็และไม่ทักท้วง
ก็แปลว่าคุณเห็นชอบ
คนก็ก็แปลว่าคุณก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่ถ้ามันมีอะไรผิดปกติหรือมีคนทักท้วงขึ้นมานั่นหมายความว่าตัวรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบแล้วเพราะรายงานมาถึงคุณแล้ว
ถ้าเกิดถึงวันที่คุณทักษิณ กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านโดยที่ไม่ได้กลับไปเรือนจำเลยเนี่ยนะครับเอ่อ แล้วที่ผ่านมาจะจะตอบคำถามว่าอย่างไรแม้คุณอภิสิทธิ์จะมองว่าตอนนี้การแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้โอ้โหมีม็อบลงถนนเหมือนกับสมัยก่อนใช่ไหมแต่มันติดอยู่ในใจเนี่ยไอ้คำว่าติดอยู่ในใจแล้วสถานการณ์มันจะพัฒนาไปถึงจุดไหน
อันนี้ก็ตอบยากนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าหลายคนก็กังวลละไม่อยากให้ประเทศต้องมีความวุ่นวายอีก แต่ว่าผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบของผู้ที่มีอำนาจ ว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไข ให้มันเกิดความสุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้งและที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปสร้างความรู้สึกว่ามันเกิดความไม่ถูกต้องหรือความไม่เป็นธรรมเพราะเรื่องนี้ในที่สุดเนี่ยมันก็จะกระทบกระเทือนไปถึงความเชื่อมั่นที่ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับแต่ว่า ชาวโลกมีต่อมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรม
ถ้าอะไรที่มันจะถอดสลักได้
ถูกต้องครับก็อยากให้อยากให้มันชัดเจนไป
คือผลเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ามันไปสู่ในจุดที่คนรู้สึกแบบนั้นนะครับ